หวายขมเนี่ยมันก็มีในแต่ละส่วนของเขาก็จะมีสรรพคุณไม่เหมือนกัน
ก็เลยมีทัศนคติ ส่วนตัว อ๋อ
การสะกิด
โอ้โห
นะการสะกิดเนี่ยเวลาสะกิดบ่งไปที่ด้านหลัง
อ๋อนี่ยังกับยุคพระเจ้าตากเลยนะ
เราจะดูลักษณะตุ่มสีเรียบต้องเป็นตุ่มเรียบไม่ใช่ตุ่มนูน
ท่านี้ อืม
แล้วก็ตุ่มแต่ละตุ่มอ่ะจะมีสีลักษณะแตกต่างกันไปแบ่งแยกได้4ประเภทก็คือเป็นต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกต้อหินสมมุติครูมีคนหนึ่งถอดเสื้อมาปุ๊บมองข้างหลังปุ๊บครูจะมองเห็นนะคนนี้อย่างดีที่ไม่มองตาเขานะคนนี้เป็นต้อเนื้อ
อยู่ในกลุ่ม
คนนี้เป็นต้อลมคนนี้เป็นต้อกระจกเราครูจะรู้ว่าอ๋อจุดเนี้ยถ้าคนนี้เป็นต้อกระจกมากๆแล้วอักเสบมีปัญหามากๆเราจะแก้เขาตรงไหนอ่ะครูจะแก้ตรงสีข้างเขาละครูจะบ่งตรงสีข้างเขาละการบ่งจะไม่บ่งให้เลือดออกถ้าบ่งเลือดออกนี่จะถูกตีมือเมียหมออ้นเนี่ยตอนแรกๆมันโอ้โห เป็นรูเลย
มันเห็นเลือดที่ขุด
เลือดแบบ ตีมือเลยไม่ได้ต้องอย่าให้เลือดออกเพราะฉะนั้นมันลงไม่ถึงชั้นตรงนั้นแค่เอาเยื่อออกแค่นั้นเอง เพราะว่าไอจุดที่มันเป็นสีต่างๆมันจะ present บอกว่าบริเวณนั้นน่ะมันมีการติดขัดแบบไหน
ไม่ลงหรอกของคุณเนี่ยอกเราก็ตกออกได้ครู
หมอก็จะแก้ตรงนั้น มันก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวก
มันก็อยู่ในนี้
บางคนไม่จำเป็นต้องบ่งต้อก็ได้ บางคนใช้แค่การนวดการนวดรักษาก็แก้เรื่องตาต้อได้เหมือนบอกว่ามีจุดตรงนี้ใช้อาจใช้การขีดเหมือนที่แม่ครูบอกเนาะใช้การนวดใช้การขีดเนี่ยเขาก็หาย
แล้วก็ทำงานจับ แล้วตำแหน่งที่มันจะติดใช่ไหมครูก็ต้องเร่ง speed ไงลึบ
บางคนฝังเข็มบางคนอะไรแล้วแต่เนี่ย
ครูแล้วมันหายได้ยังไง
ลึบ ไม่
ฟังไม่ทัน
คือ
ออกแล้ว
อย่างนี้บางคนอ่ะ เวลาคนเข้าป่าไปเจอหวายเกี่ยวปุ๊บ
เออจะถามอยู่พอดีว่าพิษที่พูดเรื่องพิษน่ะมันเป็นยังไง
เจ็บ แล้วมันเป็นหนอง มีตุ่มใสขึ้นนั่นคือหวายมีพิษ
โอ้
แต่ถ้าเราใช้หวายขมหวายขมมีอยู่ในหนังสือเรียนเราไหมคะ
อืม อืม
มีสรรพคุณไหม
แสดงว่าที่ครูเขาบอก
สรรพคุณของหวายขมในหนังสือเรียนเภสัชอะค่ะ
เพราะครูจันยาท่านไม่ชอบ
ไม่ต้องเลย
ของแหลม
ทายแต่ละ
ท่านเลยอยากให้ใช้หวาย
ทายแต่ละข้อเหม็นออกเลย
อันนี้เป็นความส่วนตัวใช่ไหม
วันนี้นะคะ มืออาชีพมาดริปกาแฟให้ดื่ม สุดยอดเลย ดูสิคะ ดูท่าสิคะ ดูสิคะ ดูสิคะ นี่ มืออาชีพเรารู้หมดเลยนะคะว่า
ทำไร
รสชาติของแต่ละคนนะคะว่าชอบแบบไหนอย่างไร เธอทำถูกใจมากเลย
ถูกใจคนทำนะ
ถูกมาเฮ้ย ถูกใจคนดื่มค่ะ เยี่ยมค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นคำยืนยันตัวเป็นๆนะคะ
อยู่โรงพยาบาลนะ
ชมว่าเยี่ยม ลูกค้าเนี่ยนะคะ มาคอยกันอยู่ตั้งแต่ตี 2โอ้โห ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
จับตามคิวนะจับบัตรคิวจับบัตรคิวยังครับ
นี่เห็นไหมคะ เยี่ยมเลย ค่ะ ได้ค่ะ ดุกดิกค่ะ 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 โห บรรยากาศสุดยอดใช่ไหมคะ อือหือ เร็วเร็ ว มืออาชีพในการดริปกาแฟนะคะ คุณดูอุปกรณ์ก่อนนะคะเนี่ย โอ้โห เห็นว่าเตรียมตั้งแต่เมื่อคืน5 ทุ่ม
100 กว่าปีด้วยเอา 100 กว่าปีมาโชว์หน่อย
โอ้อ่ะ อ่ะ100 กว่าปีอ่ะ100 กว่าปีอันนี้คืออะไรคะเครื่องบด
นี่เป็นเครื่องบด เครื่องบดกับเมล็ดกาแฟครับ
โอ้โห
แล้วใส่เม็ดกาแฟไป
ค่ะทำยังไงคะ
เอาเม็ดกาแฟใส่นะครับ
ค่ะ
เม็ดกาแฟชั่งก่อนตามปริมาณที่เราจะทำแล้วก็ชั่งแล้วก็
โอ้เพลงเนี่ยมันสุดยอดเนาะ โอ้โหอ่ะค่ะ
อันนี้เพลง
เพลงนี้มันเร้าอารมณ์นะทำให้กาแฟอร่อยขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับเพลงญี่ปุ่นที่เราฟังไม่รู้เรื่องอะครับทำให้ได้
โอเค เออค่ะดีค่ะ ดีค่ะ อย่ารู้มากค่ะอามา
แล้วก็อันนี้เป็นถ่านใส่ผงกาแฟ
อือหือค่ะ ลองสาธิตวิธีการดริปกาแฟที่ถูกใจลูกค้าให้ดูหน่อยสิคะ
ก็วิธีการก็คือเราก็ต้องเลือกเม็ดกาแฟก่อนนะครับว่าลูกค้าหรือว่าคนกินอยากจะได้รสชาติอะไร
อืม
ตอนนี้ในประเทศไทยก็มีเม็ดกาแฟที่ดีๆเขาเรียก process ดีๆปลูกดีๆ
อือหือ
แล้วก็คั่วดีนะครับที่มีรสชาติ
อืม
taste note เรียก taste note ต่างกันนะ
โอ้โหโอ้โห taste note อ่าฮะ
ให้เราเลือกได้นะครับหลากหลายก็เลือกมาเสร็จ
อืม ค่ะ ค่ะ
แนะนำว่าต้องเป็นการคั่วกลางอ่อนกลางถึงมาอ่อนนะครับสำหรับกาแฟที่จะทำแบบslow
อ่าฮะ
bar ใช้วิธีการ pour over คือเทน้ำราดลงไปหรือเราเรียกสั้นๆว่า
อือฮึ
drip นะครับ
drip drip โอ้โห
ก็นั่นแหละหลังจากได้กาแฟแล้วรู้ว่าสัดส่วนเราอยากได้เข้มได้อ่อนยังไงก็บดเสร็จแล้วก็ใช้น้ำที่อุณหภูมิที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ
เป็นความรู้ อืม
91-94 องศา
โอ้โห
เซลเซียส
ที่เวลาตอบสอบเนี่ยนะว่าอบสมุนไพรกี่นาทีไม่เห็นตอบอย่างนี้เลย
เราเคยสอบเหรอ
ล้างแล้วล้าง
เอาอีกไหมครับ
ไม่เอา
เอาคืนเหรอครับโอ้เติมได้นะ
ไม่เอาพอขอบคุณค่ะ
ก็หลังจาก ได้อุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมแต่ละเมล็ดแต่ละ กาแฟก็จะใช้อุณหภูมิต่างกันต้องลองทดสอบก่อน
อืม อ๋อทด
ว่าเขาชอบอุณหภูมิประมาณไหนแล้วก็แบ่งช่วงการเทน้ำเร็วช้าหนักเบา
โอ้โห
ยังไง
โอ้โห
นะครับเราก็จะได้
มันสุนทรี
รสชาติที่ถูกใจ
การเทน้ำหนักเบาเนี่ยค่ะ มีผลในการที่จะทำให้รสชาติมันเปลี่ยนไป
มีผลมากเลยครับต่อการสกัดนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเทหนักเนี่ยน้ำก็จะไหลช้ามันจะเป็นการแช่
โอ้ อ๋อ อ๋อ
นั่นหมายถึงควรจะใช้ในช่วงที่กาแฟจะให้รสชาติที่ดี
อืม
ออกมาเยอะที่สุดคือการเหมือนการแช่ยาครับ
อืม อืมอืม
ให้ตัวยาออกมา
อืม
แต่การผ่านน้ำแบบวนๆเนี่ยน้ำจะค่อยๆไหลลงไปมันก็จะอะไรที่ไม่ดีมันก็ไม่ไปด้วยมันเพราะมันไปช้าๆ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าแช่มันจะออกมาหมดนั้นช่วงกลางๆกาแฟซึ่งส่วนใหญ่จะดีนะเราจะแช่
อ๋ อ
แต่ช่วงต้นกับช่วงปลายเราก็จะที่รสชาติจางแล้วหรือว่ามีความขมเยอะเราก็จะเอาแบบค่อยๆผ่าน ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
คร่าวๆครับ
ค่ะมีหน้าสิคะ ดูสิคะ แก้วของลูกค้าเต็มไปหมดเลย อือหืออร่อย อร่อยขอบคุณค่ะ
ไม่ล้างเลยกินแล้วก็ทิ้งไป
ขอบคุณครับ
อย่าลืมอย่าบริจาคให้กับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมช่วงเย็นนะครับถ้ากาแฟอร่อยก็ใส่ซองให้กำลังใจน้องๆนักเรียนที่มา
เออ อ่า เออ เออ
ช่วยงานนะครับ
โอเคครับครับบายค่ะ
บ๊ายบายครับ